สนุกตั้งแต่ต้นรายการจนท้ายรายการนะครับเราอยากเชิญชวนให้ดูรายการนี้แล้วคุณมีส่วนร่วมในรายการนี้ได้นะฮะคุณอาจจะเป็น ผู้จัดงานวัดนะงานวิกงานประจำจังหวัดตำบลอำเภอต่างๆนะครับหรือมีงานประเพณีต่างๆที่อยากจะมาร่วมสนุกเพราะว่าดูแล้วเอ้ยมันดีเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ยกทัพมาเลยฮะเราอาจจะไปเชิญขบวนการแข่งขันวิ่งควายที่ชลบุรีมีควายมาเลยนะฮะมาโชว์ในรายการก็เป็นได้
นะ นี่เลยเป็นศิลปินวัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่น
รุ่นไหนฮะ
รุ่นแรก
รุ่นแรกแย้ม
ไหนไหนอาก็รอมาถึงตรงนี้โปรโมทนิดนึงรำวงย้อนยุค
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ ท่านผู้ชมนะครับ
หมดเวลาครับหมดเวลาโปรโมทนะครับผม เอา
หมดเวลายัง
หมด
ครับก็อย่าลืมนะครับลูกทุ่งเมืองสิงห์ครับนำโดยผมชายธงทรงพลให้สนุกสนานถึงจะแก่แม้จะเก่าเสือเฒ่าสู้ตาย
ครับ นี่ ถึงจะแก่และถึงจะเก่าและเสือเฒ่าสู่ตายวันนี้จะขอไว้ลายได้บทเพลงละอะไรอะ
เฮซา
ชาลาวา
เฮซา
เฮ้ย
เหรอไม่ใช่เหรอ
เพลงอะไรผมถามเพลงอะไรจ๊ะ
ด้วยบทเพลงจอดป้ายตามเมีย
ว้าว เอาละครับไปดูซิว่าจอดป้ายตามเมียในบรรยากาศของอาชัยธงทรงพลจะสนุกสนานแค่ไหนวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
1 ทุ่ม 20 นาทีไทยทีวีดูดีๆกดเลข 7กดเลข 7กดเลข 7กับวาไรตี้คิดนอกกรอบของคนชอบลูกทุ่งเอ้าลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู
7 7 7 ลูกทุ่งทีวีพู ทีวีพู ทีวีพู
กอดพวงมาลัยด้วยใจมองมนตามเจ้าหน้ามนดังคนสิ้นหวัง หัวคนขับรถ ไรยศไรบัง เมียไม่นางทอช่างกะลาย กอดพวงมาลัย ด้วยใจโหยแห้งแล้วแม่แดงจะอยู่ที่ไหน หัวรอหมดแรง ไอ้แดงร้องไห้ น้องรู้หรือไม่ขวัญใจหมอเมีย น้องลืมโชเฟอร์รถเมล์ง่ายๆอย่าทำใจร้ายหลอกหลอนพี่นอนควันเสีย ขับรถลอยล่อง สองตาพี่มองแต่เมียสี่แยกไฟแดงใจเสีย อ่อนเปรี้ยเหมือนเมีย กอดพวงมาลัย ด้วยใจวิววันคอยน้อง5 วัน ก็ฝันสลาย คืนมัวเมื่อมอง ฉันต้องเป็นไม้ หันรถเข้าไป จะไปตามเมีย น้องลืมโชเฟอร์รถเมล์ง่ายๆอย่าทำใจร้ายหลอกหลอนพี่นอนควันเสีย ขับรถลอยล่อง สองตาพี่มองแต่เมียสี่แยกไฟแดงใจเสีย อ่อนเปรี้ยเหมือนเมีย กอดพวงมาลัย ด้วยใจวิววันคอยน้อง5 วัน ก็ฝันสลาย คืนมัวเมื่อมอง ฉันต้องเป็นไม้ หันรถเข้าไป จะไปตามเมีย
จับมือฉันไว้ จะไปกับเธอ
ดีใจรู้ไหม ที่ได้เป็นแฟนเธอนั้น
แววเสียงมันฉันทรมานเธออยู่ในสวรรค์ฉันอยู่ในขุมนรก
ในเวทีในวันนี้เรามีตัวแม่
ฮะ
เยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
ว่าแต่เขา เราก็จู ทั้งที่รู้ทุกอย่าง
แล้วตูดไก่เนี่ยบ้านเราชอบกินกันมากแต่ฝรั่งเข้าไปทิ้งกันหมด
ใช่ แต่คนไทย
นี่ไอเดียไอเดีย